Hot Sport สวัสดีครับ วันเสาร์ที่ 23 เมษายน 2565 ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อาร์เซนอลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอลคู่นี้จะเตะกันที่สนามกีฬาเอมิเรตส์สเตเดียมเวลา 18:30 น.เป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับ แอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ผ่านลิงก์กลุ่มกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านอาร์เซนอลปืนใหญ่อาร์เซนอลหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ด้วยการพ่ายไปถึง 4 จาก 5 นัด และเป็นการพ่าย 3 นัดรวด พวกเขาก็กลับมาคืนฟอร์มได้อีกครั้ง เมื่อล่าสุดบุกไปเอาชนะเชลซีได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ 4-2 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้นะครับมี 57 แต้มจาก 32 นัด หลังอันดับที่ 5 ของตาราง โดยมีแต้มเท่ากับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่หลังอันดับ 4 แต่ประตูได้เสียน้อยกว่า 8 ประตูสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้มิเกลอาร์เตต้าจะไม่สามารถใช้งานคีแลนเชนี่กับโทมัสปาเตที่เจ็บยาว ส่วนในรายงานของทาเคฮิโร่โทมิยาสุกับอเล็กซองลากาเซตน่าจะกลับมาฟิตสมบูรณ์พร้อมเป็นตัวเลือกในเกมนี้ รวมถึงกับแข้งหลักรายอื่นๆ เจ้าถิ่นจะยังคงมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับ 4 คนประกอบไปด้วยทาเคฮิโร่โทมิยาสุเบนไวท์กาเบรียลมากันเยสและนูโน่ตาวเลสมิดฟิลด์คู่กลางใช้กานิซาก้ากับโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ยืนคุมเกมร่วมกัน ส่วนแนวรุกส่งบูกโยซาก้ามาตินโอเดกาดและเอมิลสมิธโลคอยปั้นเกมให้เอ็ดดี้เอ็นเคเทียที่ซัด2ประตูในเกมก่อนเป็นคนไล่ล่าตะข่ายในแดนหน้า สภาพความพร้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนผู้มาเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวังเมื่อคว้าชัยได้แค่เกมเดียวจาก 5 นัดในทุกรายการ และเป็นการแพ้ถึง 3 นัด โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่พวกเขาบุกไปพ่ายให้กับคู่ปรับตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลแบบไร้ทางสู้ด้วยสกอร์ 0-4 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้มี 54 แต้มจาก 33 นัด หลังอันดับที่ 6 ของตารางตามสเปอร์กับอาร์เซนอล 3 แต้ม ขณะที่พวกเขาแข่งมากกว่าอยู่ 1 นัดสำหรับสภาพความพร้อมของเกมนี้นะครับลาฟลังนิกได้รับข่าวดีเมื่อคริสเตียโนโรนัลโด ราฟาเอลวารานและสกอตแม็กโทมิเนกลับมาสู่ทีมได้อีกครั้ง แต่ยังคงไม่สามารถใช้งานลุคชอเฟสเอดิสันคาวานี่รวมถึงปอปอกบาที่เพิ่งได้รับบาดเจ็บในเกมที่ผ่านมาน่าจะหมดสิทธิ์ลงสนามในซีซั่นนี้แล้ว โดยทีมเยือนจะใช้ระบบ 4-3-3 แผงหลัง 4 คนประกอบด้วยอารอนวาบิสซากาแฮร์รี่แม็กไวร์ราฟาเอลวารานและอเล็กซ์เตลลิสขณะที่มิดฟิลด์มีบูโน่เฟร์นันเดสเนมายามาติดและสกอตแม็กโทมิเนคอยคุมเกมร่วมกัน ส่วนแนวรุกส่งเจสซี่ลินการ์ดคริสเตียโนโรนัลโดและเจดอนซานโชเป็นอาวุธโจมตีกับเจ้าถิ่น ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันที่ 1 พฤศจิกายนปี 2020 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายอาร์เซนอลด้วยสกอร์ 0-1 นัดที่ 2 วันที่ 30 มกราคมปี 2021 อาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 0-0 และนัดที่ 3 วันที่ 2 ธันวาคมปี 2021 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลด้วยสกอร์3-2 ผลงาน 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับลงแข่งจากทุกรายการชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 นะครับและผลงาน 5 นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงแข่ง 5 นัดจากทุกรายการชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 เจ้าถิ่นปืนใหญ่หยุดสถิติแพ้ 3 รวดพร้อมปลดล็อกกลับมาคว้าชัยได้สำเร็จอีกทั้งยังเป็นการบุกไปยิงคู่ปรับร่วมเมืองได้ถึง 4 ประตูอีกด้วยทำให้น่าจะเรียกความมั่นใจและโมเมนตัมกลับมาสู่ทีมได้อีกครั้งตรงข้ามกับปีศาจแดงที่สถานการณ์น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเมื่อโดนหงแดงไล่ถล่มจนหมดสภาพหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่แบบกู่ไม่กลับศึกครั้งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อทั้งสองทีมเพราะเป็นการขับเคี่ยวแย่งชิงตำแหน่ง top four กันโดยตรงซึ่งหากว่าอาร์เซนอลคว้าชัยในเกมนี้ได้ก็จะขยับแซงท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปยึดอันดับที่ 4 แบบชั่วคราวแต่สำหรับแมนยูที่กำลังหลังพิงฝาหากไม่ชนะหรือแพ้ในเกมนี้ก็คงจะหมดสิทธิ์ลุ้น top four ในทันทีเพราะหลังจากเกมนี้พวกเขาจะเหลือเกมอีกเพียง 4 นัดแต่โอกาสจะตามหลังทั้งสเปอร์และอาร์เซนอลที่ยังแข่งน้อยกว่าไกลถึง 6-9 แต้มทีเลยทีเดียวอย่างไรก็ดีคงต้องบอกว่าเวลานี้ความได้เปรียบค่อนข้างเอ็นเอียงไปหาฝั่งเจ้าบ้านไม่น้อยเลยเพราะหากวิเคราะห์และเปรียบเทียบฟอร์มกันแล้วเกมของแมนยูยังคงดูไร้ทรงและไม่มีรูปแบบวิธีการเข้าทำที่ชัดเจนเลยดูแล้วความหวังเดียวของพวกเขาก็คงหนีไม่พ้นการพึ่งพาความมหัศจรรย์ของคริสเตียโนโรนัลโดเท่านั้นแม้เกมนี้เป็นโอกาสสุดท้ายซึ่งจะเป็นตัวตัดสินชะตาของปีศาจแดงแล้วเชื่อว่าดีที่สุดแล้วที่ทีมเยือนจะทำได้ก็คงจะเป็นการแบ่งแต้มกลับออกไปเท่านั้นเพราะว่าหากมีผลแพ้ชนะเกมนี้นะครับอาร์เซนอลก็ยังจะมีผลภาษีดีกว่าและจะเป็นฝ่ายเฉือนคว้า3แต้มไปได้และผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับขอฟันธงให้อาร์เซนอลเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์1-1และเพื่อนๆเลยครับมีความคิดยังไงกับบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้นะครับเชียร์อาร์เซนอลหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot Sport ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ